วันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผมจะมาแนะนำรถครอบครัวนี่เลยเป็นยี่ห้อ Isuzu นะครับตัวนี้เป็น Isuzu Mu-X ตัว 3.0 ขับ 2 ครับคันนี้เนี่ยเป็นปี 2014 นะครับภายนอกเป็นสีขาวมุกนะครับเป็นตัว 3,000 ขับ 2 ครับปี 2014 เดี๋ยวผมจะพาชมรอบตัวรถและภายในตัวรถกันครับผม
ครับวันนี้เป็น Isuzu Mu-X ตัว 3.0 ขับ 2 ปี 2014 นะครับ ภายนอกเป็นสีขาวมุกนะครับ นี่ครับรถสวยมากครับคันนี้รถมือเดียวนะครับ แล้วก็แต่งมาล้อแม็กนะครับ แต่งมาเป็นขอบ 20 นิ้วนะครับ สวยๆเลยทั้ง 4 ล้อเลยนะครับคันนี้ นี่ครับล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะครับ ครับใครมองหา Isuzu Mu-X รถครอบครัว 7 ที่นั่งอยู่นะครับ คันนี้เลยครับผม รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย ปี 2014 ตัวเครื่อง 3,000 นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ตัวขับ 2 นะครับ ครับภายนอกรถค่อนข้างสวยมากครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมด้านในภายในตัวรถนะครับ ด้านในภายในตัวรถนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ ครับพวงมาลัยจะมีมัลติฟังก์ชันเพิ่มเสียงลดเสียงปรับเปลี่ยนวิทยุได้นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอเป็นหน้าจอตัวทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้มีกล้องมองหลังครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ เชื่อม USB ได้นะครับ รับสายโทรศัพท์ได้เลย เป็นแอร์ระบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งออโต้ได้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะครับสภาพโดยรวมรถค่อนข้างสวยมากครับคันนี้ นี่นะครับ แล้วก็มีจอกลางให้ด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็ด้านหลังพ่วงโดยสารนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมเหมือนกัน นะเป็นเบาะหนังสีครีม มีจอกลางมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็คอนโซลหน้าตัวเบาะอะไรพวกนี้รถไม่ช้ำเลยนะครับสำหรับคันนี้ เลขไมล์คันนี้ครับอยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ไมล์แท้นะครับคันนี้ นี่ครับรถสภาพสวยๆครับผม Isuzu Mu-X ตัว 3.0 ขับ 2 นะครับ ปี 2014 นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงด้านท้ายนะครับ ตัวเบาะหลังเนี่ยตอนที่3เนี่ยสามารถพับได้เรียบแบบนี้เลยนะครับ เพื่อเก็บสัมภาระเพิ่มเติมนะครับ ตัวเบาะตอนที่2ก็สามารถพับได้เหมือนกันนะครับสำหรับ Isuzu นะครับเป็นตัวจอกลาง นะครับรถสวยมากครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ มองหาอยู่รีบติดต่อสตาร์ทเข้ามาได้เลยนะครับ หรือเข้ามาดูรถทดลองขับก่อนได้นะครับ รถสามารถฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้นะครับสำหรับรถครอบครัว7ที่นั่ง Isuzu Mu-X 3000 ขับ 2 คันนี้นะครับ ออกรถ0 บาทได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าในกรณีออกรถ0 บาทนะครับ นี่ครับ ครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ add Line ผมหรือว่าโทรเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ นัดหมายดูรถได้ที่กรุงเทพ ร่มเกล้ามีนบุรีนะครับผม นี่ครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ใครที่มองหา Isuzu หรือสาวก Isuzu อยู่นะครับ ก็รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับผม วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ